ไปกันที่สายของคุณเอนะคะ คุณเอคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอสุนีปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
แล้วอายุตอนนี้36แล้วนะคะ
ค่ะ
คือว่าเรามีลูกตอนนี้ลูกชายอายุประมาณ10 14ย่าง15แล้วค่ะ แล้วจู่ๆเนี่ยเราทำหมันแล้วแล้วประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
ช่วงหลังจากทำหมันแล้วเนี่ยประจำเดือนมาขาดบางทีไม่มาเลยร่วม2 เดือนเกือบ 3 เดือนก็มี
อือหือ อืม
แล้วพอดีเดือนที่จะมาก็แบบมีกลิ่นคาวอ่ะ
อืม
คืออยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
ด้วยวัย36นั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยประจำเดือนอาจจะ เริ่มผิดปกติหรือเปล่านะคะไม่ทราบคุณเอ๋ประจำเดือนนี้จะมาแบบกี่เดือนมาทีนะคะ
บางทีเกือบ3 เดือนค่ะมาครั้งหนึ่ง
เกือบ 3 เดือน
อืม
เกือบ 3 เดือน
นะฮะ
ค่ะ
มาครั้งหนึ่งกี่วันคะ
มาที่ก็3 วันกว่าๆ4 วันก็หมดแล้ว
ค่ะแล้วลักษณะของเลือดที่ออกเป็นสีแบบไหนคะ
อืม
ออกสีออกดำๆหน่อยค่ะ
เป็นมีสีแดงๆเป็นน้ำๆบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำบางทีก็เป็นก้อนมั่ง
ค่ะถ้าอย่างในลาย36เนี่ยคุณเอ๋เคยได้ตรวจภายในบ้างไหมคะ
เคยไปตรวจแล้วค่ะครั้งหนึ่ง หมอเขาบอกว่า
นานหรือยังครับ
ตรวจเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะคุณหมอว่าไงบ้างคะ
แต่หมอเขาบอกว่าปกติ
การทำหมันนะคะอย่างคุณเอ๋บอกในเรื่องการทำหมันการทำหมันเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนนั้นเนี่ยมาไม่สม่ำเสมอ
อืม
ตรงกรณีอย่างนี้เราก็ตัดปัญหาในเรื่องการทำหมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไปได้แต่ว่าด้วยเรื่องอายุของเราเองอะค่ะการที่ประจำเดือนจะมาแบบ 2-3 เดือนมาครั้งก็จะเหมือนคล้ายๆรายแรกอะว่า
ค่ะ
ประจำเดือนนี้มา 2-3 เดือนมาครั้งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ 28-30 วันมาทีหนึ่งโดยเฉลี่ย
อืม ครับ
จะมาประมาณ 3-7 วันแล้วก็ลักษณะของน้ำประจำเดือนเนี่ยจะต้องออกมาเป็นสีแดงๆ
อืม
นะคะไม่ควรจะเป็นลิ่มแล้วก็ไม่ควรจะเป็นสีดำอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้านอกเหนือที่ผิดปกติตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะถือว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นสาเหตุร่วมหรือเปล่านะคะในกรณีอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
2-3 เดือนหรือ 3-4 เดือนมาทีนึงเราต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะแล้วน้ำประจำเดือนมันหายไปไหน
อืม
มันอั้นอยู่ในโพรงมดลูกหรือเปล่าถ้าเกิดกรณีที่อั้นอยู่ในโพรงมดลูกและไม่มีการหลุดรอกออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สูติแพทย์จะบอกว่ามันไม่น่าจะปกติแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
เราคงต้องกลับไปดูว่า 1การที่อั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าการตกของไข่เนี่ยไม่ดีไหมหรือว่าฮอร์โมนมีความผิดปกติไปหรือมีการอั้น
อืม
หรือกรณีที่ว่าเจ้าเยื่อบุโพรงมดลูกมันบางไม่ค่อยมีการหลุดลอกออกมาลักษณะเป็นแบบเป็นน้ำดำๆออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่า เจ้าฮอร์โมนของตัวรังไข่เองอะค่ะมีการผลิตที่ไม่ดีไหมถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะแต่จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกบางก็ได้ถ้ากรณีที่เอสโตรเจนในร่างกายเราน้อย
อืม
ดังนั้นเนี่ยของคุณเอ๋เนี่ยคงต้องไปพบสูติแพทย์อีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งมดลูกเราปกติไหมเจ้าเยื่อบุโพรงมดลูกมีการหนาตัวหรือเปล่าหรือว่ามันแห้งอะค่ะคุณเอ๋คะ
เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยจะเริ่มมีอาการคันขอบปากมดลูกคือจะมีอาการคัน
เวลาที่ประจำเดือนใกล้มาคุณเอ๋คะมีลักษณะเป็นเหมือนตกขาวมาบ้างไหมคะ
เตกขาวไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าจู่ๆก็จะมีการแล้วก็จะมีน้ำใสไหลออกมาก่อน
อืม
น้ำใสๆที่ออกมาเนี่ยก่อนที่จะมีรอบฤดูเนี่ยเป็นสภาวะที่ปกติเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ก่อนที่จะมีประจำเดือนหรือช่วงกลางของรอบฤดูหรือว่าหลังประจำเดือนเนี่ยจะลักษณะเป็นน้ำเหนียวๆถ้าคุณเอ๋ไปสังเกตดูว่าจะเป็นเหนียวๆยืดๆอันนั้นเนี่ยเป็นสภาวะที่ปกติ
อืม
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 แต่ถ้าเกิดอาการคันเนี่ยคงต้องดูว่ามันมีปัญหาเรื่องของเชื้อราของบริเวณอวัยวะเพศภายนอกหรือเปล่าตรงส่วนหนึ่งแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมมติว่าถ้าประจำเดือนหมดแล้วใช่ไหมคะอย่างวันที่4ประจำเดือนหมด คือมันจะฉุนมากเลยอ่ะกลิ่นมันจะฉุนนะคะก็คือกลิ่น
อ๋อกลิ่นจะฉุน
มันจะมี
อ๋อ
มาก
ปลา
กลิ่น
กลิ่นฉุน
วันที่สี่
ค่ะ
คุณเอคะก่อนที่จะมีรอบฤดูนี่รู้สึกมีตกขาวมีกลิ่นบ้างไหมคะ
ก็จะ ไม่มีกลิ่นค่ะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ
ใช
คือธรร่มชาตินะคะคุณเอช่องคลอดคุณเอลองหลับตานึกภาพดูนะคะช่องคลอดมันก็จะเป็นทางลึกเข้าไปใช่ไหมคะโดยธรรมชาติของปากมดลูกเนี่ยจะจุ่มอยู่ในช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เจ้าช่องคลอดเนี่ยมันก็จะมีสารคัดหลั่งออกมาสารคัดหลั่งตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากธรรมชาติเช่นก่อนมีประจำเดือนกลางรอบฤดูแล้วก็หลังมีประจำเดือนเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเมือกเมือกเหนียวเหนียวใสๆเหมือนขี้มูกอันนี้คือเป็นธรรมดา
ค่ะ
และเนื่องจากว่าช่องคลอดเนี่ยเป็นทางอับชื้นช่องคลอดก็จะมีพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้อยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติละทีนี้ถามบอกว่า
อืม
คุณเอทำหมันแล้วเนี่ยคิดว่าสามีคงจะต้องหลั่งข้างใน
อืม
นี่ในการหลั่งข้างในเนี่ย ก็คือน้ำอสุจิเนี่ยอยู่ในช่องคลอด
อืม
อืม
พอน้ำอสุจิอยู่ในช่องคลอดเนี่ยคุณท่านลองคิดว่ามันเป็นไงคะมันก็อยู่ข้างในแล้วมันก็เกิดการอับเกิดการหมักหมม
เกิด
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีเชื้อราหรือเชื้อมีแบคทีเรียหรือ
อืม อืม
อือฮึ
เป็นพวกพยาธิทริโคโมแนสเนี่ยซึ่งคุณเออาจจะไม่ได้รู้ว่าเรามีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
พอประกอบกับการที่ว่าเรามีประจำเดือน
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
เลือดประจำเดือนเนี่ยมันก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงอย่างดีของช่องคลอด
อ๋อ ครับ
ถ้าเราบอกว่า4วันหลังจากที่เราหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกมีกลิ่นอาจจะกลิ่นเหม็นมากเหมือนกลิ่นกุ้งเน่าหรือเหมือนกลิ่นปลาเค็มอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียหรือเป็นพวกพยาธิทริโคโมแนสก็ได้
อืม อื ม อือฮึ
หรืออาจจะมีเชื้อราผสมมาก็ได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นกลิ่นที่คุณเอว่าเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่กลิ่นธรรมชาติแล้วมันก็ผิดปกติ
ถ้ากลิ่นขนาดนี้นี่ต้อง
กลิ่นขนาดนี้คงไม่ใช่ละ
ค่ะ
คุณเอคงต้องไปให้คุณหมอสูติแพทย์ตรวจดูหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปแล้วดูซิว่า ตกลงเนี่ยในช่องคลอดของเรานั้นเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรียหรือมีพยาธิทริโคโมแนสไหมเพราะถ้าเราบอกว่าเป็นกลิ่นของรอบฤดูหรือของประจำเดือนที่ออกมาเฉยๆหรือที่ช่องคลอดเราไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยก็จะไม่ใช่กลิ่นลักษณะแบบ
ค่ะ
อ่า
นี้ค่ะแต่ถ้ารู้สึกกลิ่นแค่แบบ เหมือนอับๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ยังอาจจะเป็นพวกเชื้อราอยู่นะคะคุณเอเคย
อืม
เฮ้ย
ไปตรวจไหมคะ
รักษายากไหมครับ
รักษาไม่ยากค่ะ กรณีอย่างนี้คุณเอก็ไปตรวจใช่ไหมคะไป
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยสูติแพทย์ก็จะทำการที่จะดูว่าตกขาวเนี่ยเกิดจากเชื้ออะไร แล้วก็รักษาอย่างนั้นแล้วเผลอๆอาจจะต้องเผื่อแผ่ไปทางคุณสามีด้วย
<laughs>
เพราะว่าบางทีก็ต้องรักษาทั้งคู่
ค่ะ
โอ้
ถ้าอย่างบางอย่างรักษาแต่ฝ่ายหญิงอย่างเดียวเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็คือไม่ได้รักษาแล้วพอกลับมามีเพศสัมพันธ์อีกก็กลับมาเป็นอีก
กลับมาอีก
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ